สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ ปีนี้ยินดีนำเสนอครับบอนสีสวยๆที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับเนาะ ก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับเนาะเมื่อเดือนมีนานะครับเนื่องจากติดภารกิจงาน เยอะพอสมควรเลยครับ วันนี้ จัดบอนสีสวยๆเลยครับเนาะมีทั้งมีชื่อและไม่มีชื่อนะครับ มาเปิดโปรจัดจำหน่ายให้ทุกท่าน ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันอีกหนึ่งครั้งครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวจะมี อี พี ที่สองด้วยนะครับสามารถนำมาจัดส่งพร้อมกันได้นะครับเนาะสอง อี พี นี้นะครับ เนื่องจากเป็นบอนสีชุดเดียวกันนะครับ แต่ถ้า อัดพร้อมกันเลยทั้งหมดเนาะคลิปจะยาวเกินไปนะครับเลยแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับใครชอบต้นไหนก็สามารถโทรมาสั่งจองกันไว้ก่อนได้นะครับเนาะใน อี พี นี้นะครับ รอบนี้นะครับบอนสีทั้งหมดนะครับเนาะในชุดนี้ยี่สิบกว่าต้นครับจะมีราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับ ใครชอบต้นไหนรักต้นไหนก็สามารถโทรมาสั่งซื้อสั่งจองกันได้นะครับเนาะสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอก็ได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เช่นกันนะครับ ปีนี้บอกเลยว่าบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนาะ อี พี นี้เจ็ดสิบบาทครับ มี ต้น หลายขนาดเลยนะครับเนาะ อี พี หน้าจะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับใครชอบต้นไหนก็รอติดตาม กันได้นะครับเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยว อี พี นี้เราไปพบกับ ต้นที่หนึ่งกันเลยครับ ต้นที่หนึ่งครับ สวยๆเลยนะครับเนาะ ชุดนี้จะเป็นราคาเจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งเนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นที่สองครับ ค่าจะส่งก็เช่นเคยครับ เหมาเหมาเนาะแบบโอนเจ็ดสิบบาทครับถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางหนึ่งร้อยบาทนะครับ สวยๆเลยนะครับต้นนี้ต้นที่สองเนาะ ต้นที่สามครับ นี่ก็สวยครับ ต้นที่สามนะครับต้นนี้ สีชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นที่สามเนาะต้นนี้นะครับ ต้นที่สี่ครับ ไปดูทรงดูฟอร์มกันก่อนเนาะใบนี้ใบเก่าแล้วนะครับขออนุญาตดึงทิ้งเลยแล้วกันเนาะ ต้นที่สี่นะครับต้นนี้ให้ดูชัดๆครับทีนี้ ต้นที่สี่นะครับ ต้นที่ห้าครับ ดูทรงดูฟอร์มกันก่อนเนาะดูความสวยกันครับ ต้นที่ห้านะครับ สวยมากครับต้นนี้ มีเอกลักษณ์มากเลยเนาะ ต้นที่ห้านะครับ ต้นที่หกครับ อันนี้เป็นบอนกาบเนาะสวยๆเลย ต้นที่หกนะครับ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับเนาะมีจำนวนจำกัดนะครับใครโทรก่อนสั่งซื้อก่อนได้ก่อนนะครับ ต้นที่หกนะครับต้นนี้ ต้นที่เจ็ดครับ เป็นกระบอนกาบเช่นกันเนาะ สวยๆเลยครับ มีจำนวนจำกัดนะครับใครสั่งก่อนได้ก่อนเนาะ ต้นที่เจ็ดครับต้นนี้ ต้นที่เจ็ดนะครับ ต้นที่แปดครับ สวยๆเลย ต้นที่แปดนะครับชุดนี้เจ็ดสิบบาทนะครับ ต้นที่แปดเนาะ ต้นที่เก้าครับ อันนี้จะเป็นสีเหลืองเนาะดูทรงกองเขาครับ เริ่มโตแล้วครับเนาะ ต้นที่เก้านะครับ ต้นที่สิบครับ นี่ก็สวยครับ ที่สิบเนาะต้นนี้นะครับ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใบใหญ่มากนะครับเนาะ ต้นที่สิบนะครับต้นนี้ ต้นที่สิบเอ็ดครับ นี่ก็สวยครับ ดูทรงดูฟอร์มกัน ดูใกล้ๆครับนี่เป็นใบก้ามปูเนาะหยิบออก สวยมากครับดูความด่าง มาก่อนได้ก่อนนะครับเนาะแต่ละต้นมีจำนวนจำกัดนะครับไม่ได้มีหลายต้นนะครับเนาะในแต่ละแบบเนาะเอาออกมา แค่อย่างละไม่กี่ต้นครับ ต้นที่สิบเอ็ดนะครับต้นนี้สวยครับ ต้นที่สิบสองครับ อันนี้ด่างประคาบครับ สวยๆเลย ต้นที่สิบสองเนาะ สีเริ่มชัดขึ้นแล้วนะครับ ต้นที่สิบสอง สวยครับต้นนี้เนาะ สวยแต่เด็กนะครับต้นยังเล็กอยู่เลยแต่สวยมากครับ ต้นที่สิบสามครับ นี่ก็ด่างแน่นอนครับ ต้นที่สิบสามเนาะต้นนี้นะครับ ทรงสวยครับใบสวย ต้นนี้เนาะ ครับ ต้นที่สิบสามนะครับ ต้นที่สิบสี่ครับ ก็สวยครับ ต้นที่สิบห้าครับ นี่ดูลักษณะใบของเขาครับ สวยมากเนาะ ต้นที่สิบห้านะครับ นี้ถ่ายโดยใช้แสงธรรมชาตินะครับเนาะ ต้นที่สิบห้านะครับสวยๆเลย ต้นที่สิบหกครับ สวยมากครับต้นนี้เนาะ ใหญ่มากแล้วด้วยนะครับ ป้ายทุกใบนะครับต้นนี้ ต้นที่สิบหกเนาะ ต้นที่สิบเจ็ดครับ นี่ก็เป็นบอนกาบเช่นกันนะครับเนาะ สวยๆเลยครับ ต้นที่สิบเจ็ดนะครับต้นนี้ ที่สิบเจ็ดนะครับ ต้นที่สิบแปดครับ ด่างแดงด้วยครับต้นนี้เนาะป้ายสวยมากครับ ต้นที่สิบแปดเนาะ สวยครับต้นนี้ ต้นที่สิบแปดนะครับ ต้นที่สิบเก้าครับ นี่ก็สวยครับบอนกาบเช่นกันนะครับเนาะ ต้นนี้ เสียดายเหมือนกันครับเอาออกมาเนาะ อยากเก็บไว้เลยนะต้นนี้นะครับ สวยครับต้นที่สิบเก้านะครับเนาะ ต้นที่ยี่สิบครับ นี่ก็สวยครับต้นใหญ่แล้วด้วยเนาะ ต้นที่ยี่สิบนะครับ นี่ก็สวย เปิดเปิดเลยครับใบเนาะ ลวดลายสีสัน ต้นที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่ก็สวยครับ ลักษณะใบแบบนี้ครับขายดีเนาะ ก็แล้วว่าออกมาเท่าไหร่ก็หมดครับ มันจะไม่มีลวดลายอะไรมากมายแต่เขาโดดเด่นนะครับเนาะ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ครับผม และนั่นก็คือทั้ง ยี่สิบเอ็ด ต้นของ อี พี นี้นะครับ ใครชอบต้นไหนรักต้นไหนก็สามารถโทรมาสั่งซื้อสั่งจองสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เช่นกันนะครับ อี พี นี้ ยี่สิบเอ็ด ต้นครับ เดี๋ยว อี พี หน้าก็อีกประมาณสาม เกือบเกือบสามสิบต้นนะครับเนาะ ทั้งสอง อี พี นะครับเนาะสามารถนำมา จัดส่งพร้อมกันได้ครับ สำหรับท่านที่ชอบต้นไหนใน อี พี นี้นะครับเนาะก็สามารถโทรมาสั่งซื้อสั่งจองกันไว้ก่อนได้นะครับเนาะ ทางเรามีบริการทั้งเก็บปลายทางนะครับเนาะหรือแบบโอนนะครับ ถ้าจะส่งก็แบบโอนเจ็ดสิบบาทครับถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะ รักต้นไหนชอบต้นไหนก็สามารถโทรมาสั่งซื้อสั่งจองกับเราได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครโทรก่อนได้ก่อนนะครับ เพราะต้นไม้ในแต่ละลวดลายมีจำนวนจำกัดนะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ ติดตาม เราไว้ครับเดี๋ยวมีต้นไม้สวยๆออกมาจำหน่ายทุกท่านจะได้ไม่พลาดครับ แล้วพบกัน อี พี หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ